สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงไพ่ยิปซีนะคะ ให้กับคนลัคนากรกฎนะคะ จะเน้นดูลัคนาเป็นหลักนะคะสำหรับช่องนี้นะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็เอาวันเดือนปีเกิดไปหาลัคนาก่อนนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาจริงๆ หาลัคนาไม่ได้วันเดือนปีเกิดไม่ตรงนะคะ อนุโลมให้ดูแบบราศีได้นะคะแต่ถ้าท่านดูแบบราศีดูคลิปนี้แล้วไม่ตรง ท่านสามารถที่จะดูคลิปอื่นๆที่ใกล้เคียงกับชีวิตของท่านได้เลยนะคะ คุณอาจจะเป็นลัคนาอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่กันเลยนะคะว่าในเดือนนี้คนกรกฎเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คือหลายๆราศีที่แม่หมอเปิดไพ่มานะคะ มันจะมีไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Tower นะคะ ขึ้นมาหลายสำรับหลายราศีเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆในทั้ง สิบสอง ราศีก็อย่าประมาทกันนะคะ เพราะว่าเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ในส่วนของไพ่ของคนลัคนากรกฎเนี่ยนะคะ มันมีไพ่ที่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีอยู่หลายใบนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวังเหมือนกันสำหรับคนกรกฎนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับคนกรกฎแล้วช่วงต้นเดือนเนี่ยมันจะมีดาวที่ไปกองรวมกันอยู่ในภพอริของคุณหลายดวงเหมือนกันนะคะ ก็เป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องใช้ความอดทนนะคะสำหรับดาวที่ไปกองรวมกันในภพอริของคุณก็จะเป็นดาวอังคารนะคะ ซึ่งดาวอังคารนี้ก็จะเป็นดาวในส่วนของอ่าปุตตะบุตรบริวารของคุณนะคะ แล้วก็เป็นดาวของในเรื่องของภพการงานด้วยนะคะ เรื่องของการงานของคุณแล้วก็เรียกว่ามีเรื่องให้มีปัญหาหนักอกหนักใจเหมือนกันนะคะ หรือว่ามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในเรื่องของการงานเหมือนกันนะคะ ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งที่อยู่ในภพอริของคุณนั่นก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์นี่คือดาวครอบครัวบ้านเรือนรถยนต์ของคุณนะคะ แล้วก็เป็นดาวในภพลาภะของคุณด้วยนะคะ ตกภพอรินะคะ แล้วก็มีดาวพุธนะคะ อีกดวงหนึ่งที่เข้าสู่ภพอรินะคะ ราศีธนูนะคะ ดาวพุธก็มีเป็นเจ้าเรือนสองเรือนเหมือนกันนะคะ ก็คือเจ้าเรือนในภพวินาศนะคะ แล้วก็เจ้าเรือนในภพสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงการเดินทางระยะใกล้ๆในช่วงนี้นะคะ และแน่นอนว่าถ้าดูตามหน้าไพ่ของของแม่หมอแล้ว แม่หมอว่าคุณจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะสำหรับคนกรกฎนะคะ มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นอาจจะอยู่ห่างไกลครอบครัว ห่างไกลคนรักคู่ครองนะคะ มีเรื่องของชีพจรลงเท้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไปโน่นมานี่บ่อยๆนะคะ มีไพ่ประจำตัวที่เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ ไพ่แปดถ้วยนี่จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการพลัดพรากห่างเหินนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน การโยกย้ายที่ทำงานอยู่ห่างไกลครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของ อ่าประเด็นของครอบครัวแล้วก็จะมีปัญหาอยู่ในบางคนบางท่านนะคะ เป็นช่วงที่คนกรกฎนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทน พยายามเหมือนกันนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยนะคะ เพราะว่ามันมีดาวที่ตกอริหลายดวงนะคะ แต่เดี๋ยววันที่ อ่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภานะคะ เดี๋ยววันที่ สิบ กุมภาดาวพุธก็จะย้ายออกนะคะ สิบ กุมภาดาวพุธย้ายออกเข้าสู่ภพปัตตนินะคะ แล้วก็วันที่ อ่า ยี่สิบสอง กุมภาดาวศุกร์ก็จะย้ายราศีเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ เล็งลัคนาคุณนะคะ ก็ ศุกร์เล็งลัคนี่ก็เป็นพินทุบาทนะคะ เป็นพินทุบาท แต่ว่าศุกร์ถ้ามาจากเรือนที่ดีแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ ศุกร์ของคุณก็มาจากเรือนที่ดีนะคะ ทั้งสองภพเรือนนะคะ แต่ประเด็นคือศุกร์ไปอยู่กับดาวเสาร์ด้วยก็จะมีเรื่องอึดอัดในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันสำหรับคนลัคนากรกฎนะคะ ทีนี้เราจะมาดูไพ่กันนะคะ ไพ่ที่เราทำนายมาเนี่ยนะคะ แม่หมอจะบอกว่า สถานการณ์บางอย่างที่คุณคิดและวาดหวังไว้อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ แผนการที่คุณวางไว้อาจจะผิดพลาดได้นะคะ ระวังเรื่องของอะไร ระวังเรื่องของ เพื่อนนะคะ ระวังเรื่องของเพื่อน ระวังถูกทรยศหักหลังจากเพื่อน ถ้าใครที่ร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อน ระมัดระวังให้มากๆจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเพื่อนของคุณนะคะ เขาจรเข้าสู่ราศีธนูซึ่งเป็นภพอริของคุณนะคะ ระมัดระวังจะทะเลาะกับเพื่อนฝูงนะคะ ระมัดระวังถูกเพื่อนทรยศหักหลังด้วยในช่วงนี้สำหรับคนกรกฎนะคะ มีไพ่สิบดาบในตำแหน่งที่แปดเห็นไหมคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ตำแหน่งที่เจ็ดของคุณเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ ไพ่เดอะมูนเนี่ยเป็นเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะ ถูกหลอกถูกโกง คนที่ทรยศหักหลังด้วยมาพร้อมกับไพ่สิบดาบด้วยไงนะคะ เรื่องของคนที่กล่าวร้ายเราในทางที่ไม่ดีนะคะ เรื่องของความเครียดความวิตกกังวลต่างๆนะคะ โอ้โห มา มาเยอะนะคะสำหรับไพ่ปัญหาของคน กรกฎนะคะ เป็นไพ่ Major Arcana ใบใหญ่ The Moon เหมือนกันนะคะ และก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือไพ่ The Tower นะ ที่ขึ้นในตำแหน่งที่สาม เจ้านายหัวหน้า แล้วก็ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยดีนะนะคะ ระวังสุขภาพของคุณพ่อ ระวังอุบัติเหตุ ที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันในตำแหน่งของคุณพ่อ หรือว่าญาติทางฝั่งของคุณพ่อนะคะ เรื่องราวที่เราคาด คาดหวังไว้อะ มันจะไม่ได้เป็นอย่างหวังนะ ถ้า The Tower ขึ้นตำแหน่งที่สามเนี่ยนะคะ ถ้าเราไปดีลงานกับทางฝั่งผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคุณพ่อ หรือว่าในตำแหน่งญาติของคุณพ่อหรือว่าฝั่งเพื่อนของคุณ คุณจะต้องมีแผนสำรอง หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถ้าทำอยู่ตอนนี้นะ ต้องมีแผนสำรองไว้นะ ถ้าเกิดว่า มันไม่เป็นอย่างแผนของเราหรือไม่การค้าการขายหรือว่าการติดต่อเจรจาประสานงานอะไรต่างๆไม่เป็นอย่างใจคิดเราต้องมีแผนสำรองไว้ หนึ่ง สอง สาม เลยนะคะสำหรับคนกรกฎนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพราะว่าดาวไปรุมอยู่ในภพอริเยอะหลายดวงนะคะ การรับปากจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าก็อย่าไปเชื่อถือมากนะเพราะว่าดาวพฤหัสของคุณอยู่ภพมรณะอยู่นะเป็นพินทุบาทนะ แถมดาวศุกร์ก็จะย้ายไปเล็งลัคนา ดับเบิลพินทุบาทเลยนะคะทีนี้ก็เรียกว่าระมัดระวังในช่วงเดือนกรกฎาคมของคุณนะคะ อ่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของคุณนะคะไม่ใช่กรกฎานะคะ คือหน้าไพ่มันมีเรื่องของความวิตกกังวลเยอะนะคะเรื่องของการเดินทางของเราด้วยความห่างไกลครอบครัวคนรักด้วยนะคะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันด้วยถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแต่ตำแหน่งบุตรบริวารยังดีอยู่นะ ตำแหน่งบุตรบริวารครอบครัวลูกหลานของคุณเนี่ยมีความสุขดีนะคะมีความสุขดี แต่ว่าไพ่อนาคตขึ้นดีนะคะไพ่อนาคตเนี่ยเป็นควีนถือเหรียญราชินีถือเหรียญนะคะส่วนไพ่สรุปเป็นราชินี พระจันทร์นะคะก็ เรียกว่าแบ่งรับแบ่งสู้ในเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ สำหรับไพ่ราชินีพระจันทร์ก็ Major Arcana นะคะเป็นยังไงบ้างถ้าเป็นไพ่สรุปราชินีพระจันทร์ถ้าเป็นเรื่องของการงานนี่ถ้างานศิลปะนี่โอเคนะ ถ้าใครที่จับงานด้านศิลปะงานศิลปินหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการใช้จินตนาการครีเอทีฟสร้างสรรค์ จะค่อนข้างดีนะคะในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ถ้าทำงานใหญ่แม่หมอว่าไม่โอเคนะเพราะว่ามันปรวนแปร ถ้าไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะอารมณ์ของคนกรกฎในช่วงนี้ก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจิตใจรวนเรไม่แน่นอนอ่อนไหวง่ายนะในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณอารมณ์ซับซ้อนเข้าใจยากนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเวทมนต์ไสยศาสตร์อะไรบางอย่างก็ได้นะคะสำหรับไพ่ ราชินีพระจันทร์นะคะ แต่ไพ่ราชินีพระจันทร์นี่สื่อถึงในเรื่องของอ่าหนึ่งแหละนะคะการไป ทำวิปัสสนานะคะกรรมฐานหรือว่าการเข้าวัด ฟังธรรมก็ได้นะคะเรียกว่า บางคนบางท่านก็อาจจะไปปฏิบัติธรรมนะถ้าเป็นไพ่ ราชินีพระจันทร์หรือไพ่ภิกษุณีนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะมีคนที่คอยอุปถัมภ์อยู่ลับๆทั้งท่านหญิงท่านชายกรกฎนะคะ ในส่วนของการงานแม่หมอดูแล้วเป็นเรื่องของอุปสรรคนะอุปสรรคที่ใหญ่พอสมควรนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องของเจ้านายหัวหน้าที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเจ้านายหัวหน้าก็ได้ บางคนบางท่านก็อาจจะถูกย้ายไปทำงานที่ไกลๆมีความลำบากในการเดินทางนะคะ บางคนบางท่านถ้าทำธุรกิจส่วนตัวระมัดระวังเรื่องของการถูกทรยศหักหลังโดยเพื่อน การลงทุนต่างๆจะมีปัญหาต้องระมัดระวังนะคะ ไพ่คิงถือดาบเป็นไพ่ตำแหน่งของการงานของคุณนะคะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างมีอุปสรรคพอสมควร อุปสรรคเยอะเลยนะคะ ต้องใช้ความอดทนนะคะ การงานของคุณอาจจะมีคนในเครื่องแบบเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่คิงถือดาบ คิงถือดาบนี่ก็คนในเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะ และก็พวกที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆ พวกศาลพวกเนี้ยนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาอุปสรรคและปัญหานะคะสำหรับไพ่ที่ขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ สำหรับไพ่อนาคตแม่หมอมองว่าดี เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ ไพ่บอกคุณว่าการแก้ปัญหาต่างๆของคุณนะคะ จะต้องใช้ อ่า เรียกว่ากำลังใจที่ดีนะ เพราะว่าตำแหน่งปัญหาของคุณเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ อย่าหวาดกลัวมากเกินไปนะคะ อย่าหวาดกลัวมากเกินไปใช้สตินะคะ หรือว่ามองอะไรให้เป็นลักษณะของ ของด้านลบไว้ก่อนนะคะ มองอะไรที่เป็นการระแวดระวังไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมองโลกในแง่ดีทุ่งลาเวนเดอร์เกินไปนะคะ เพราะว่าจากหน้าไพ่ของคุณไพ่แวดล้อมของคุณมันมีปัญหาดังนั้นช่วงนี้นะคะ ใครที่คิดจะลงทุน ใครที่จะเอาเงินไปไว้กับใครเนี่ย ต้องระวังดีๆนะคะ อาจจะถูกหลอก ถูกโกงได้ง่ายนะคะ ถูกชิ่งได้ง่ายนะคะ อาจจะถูกเบียดบังโดยคนที่เรียกว่ามีอำนาจเหนือกว่าก็ได้นะคะ เหตุการณ์บางอย่างมันจะเกิดขึ้นแบบเราไม่คาดคิดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ตำแหน่งจิตใจของคุณแล้วเรียกว่าแสวงหาเรื่องทรัพย์สินเงินทองเยอะพอสมควรนะคะ ระวังเรื่องของความโลภนะสำหรับคนลัคนากรกฎนะไพ่ คิงถือเหรียญเนี่ยก็เรียกว่า สื่อในเรื่องของความโลภจิตใจของเราเหมือนกันในจิตใจของเราเหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่า บางทีการที่เรา อยากได้อยากมีมากเกินไปอาจจะโดนโดนคนอื่นเขาหลอกได้นะคะ ช่วงนี้ก็มีสตินิดนึงนะคะ ถึงแม้ปัญหาต่างๆนะคะ ที่จะเข้ามามากมายสำหรับคนกรกฎแต่ในอนาคตเนี่ยนะคะ คุณจะมีความสามารถในการหาเงินคล่องตัวขึ้นนะ สามารถที่จะหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ ทำงานเก่งหาเงินคล่องนะในอนาคตนะคะ ดูแลจัดการเรื่องในบ้านได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ ในภาพรวมของไพ่ของคุณนั้นนะคะ ยังถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องระวังหลายๆเรื่องเหมือนกันสำหรับคนกรกฎนะคะ การงานของคุณ การเงินด้วยนะคะ การงานมันก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของการเงินนะคะ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นแม่หมอเชื่อว่าคุณน่าจะแก้ปัญหาได้นะ เพราะว่าภายในอนาคตของคุณขึ้นดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนความรักล่ะ ความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักถ้าเป็นคนโสดนะคะ ไม่ค่อยโอเคนะเดือนนี้คนโสดไม่ค่อยโอเคนะคะ อาจจะไปเจอคนที่เรียกว่ามีคนที่เป็นแบบบุคลิกแบบนิ่งๆ ตรงๆ ชัดเจน แต่เป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือเจอคนในเครื่องแบบนะคะ ทหารตำรวจ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ งานศาลทุกอย่าง เกี่ยวกับข้อกฎหมายด้วยนะคะ แต่ไม่ค่อยโรแมนติกนะ ถ้าเจอในช่วงนี้ไม่ค่อยโรแมนติก แต่ถามว่าเขาจริงจังกับเราไหมเรื่องของความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนไม่จริงจังนะ เพราะมันมีไพ่ Temperance ประกบหน้า แล้วก็มีไพ่ ราชินีพระจันทร์ขึ้น เรื่องของความสัมพันธ์ ระวังเราจะตกไปเป็นรองในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเป็นคนโสดนะนะคะ อาจจะไปเจอคนดูดีภูมิฐานดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ความจริงเขาอาจจะไม่โสด อันนี้ระวังนะคะ บางคนบางท่านเจอเพื่อนคาบไปกินนี้ก็มีโอกาสได้นะคะ สำหรับไพ่ที่ขึ้นแบบนี้นะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ส่วนในสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่นะคะ ช่วงนี้จะห่างไกลคนรักคู่ครองนะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยๆ ในบางคู่ความรักอาจจะจืดชืดนะคะ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน มีเรื่องให้เดินทางตลอดอะไรประมาณนี้นะคะ ในปัญหาของคนที่มีครอบครัวแล้วนะ ให้ระวังชีวิตคู่จะไม่มีความสุข ต้องแยกกันอยู่นะคะ รักมีปัญหานะคะในช่วงนี้สำหรับคนลัคนากรกฎนะคะ ในเรื่องของความรักคนมีคู่เนี่ยมันแปลได้สองประเด็นนะคะ ประเด็นประเด็นแรกถ้าไม่มีเรื่องของมือที่สามก็จะเป็นเรื่องของความห่างไกล ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณจืดชืด ความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังไว้ไม่เป็นอย่างใจคุณนะคะ คนรักไม่ค่อยโรแมนติกเลยอะนะคะ คนรักไม่ค่อยโรแมนติกเลย เป็นอะไรที่นิ่งๆ แล้วก็ไร้ชีวิตชีวามากในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ทำให้คุณคิดมากคิดเยอะเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆหน้าไพ่มันมันไม่มีนะ ถ้าถ้าถ้าแม่หมอดูนะคะ มันจะเป็นที่ความคิดของเราไหมนะคะ ที่ค่อนข้างจะแบบคิดไปเองนะคะ ส่วนในบางคนบางคู่ถ้ามีปัญหาเรื่องของมือที่สามหรือว่ารักสามเศร้าเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาในส่วนของตรงนี้นะ แม่หมอว่าคุยเคลียร์กันตรงๆกับคู่ของคุณจะดีที่สุด เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วเหมือนเราหนีปัญหานะ เหมือนเราหนีปัญหามากกว่าสำหรับคนกรกฎนะคะ จริงๆในตำแหน่งคนรักคู่ครองของคุณเขาเป็นคนมีเหตุผลนะ แต่ที่เรื่องต่างๆมันไม่ดีขึ้นเป็นเพราะตัวเราหรือเปล่าที่ไม่หันหน้าไปคุยกันดีๆนะคะ ก็เรียกว่า ลองลองคุยกันนะ ลองคุยกัน หันหน้ามาคุยกันด้วยเหตุผลนะ ถ้าใครที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ สถานการณ์ต่างๆอาจจะดีขึ้นนะสำหรับคนกรกฎนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาแบบที่แม่หมอกล่าวมาแล้วนะคะ ก็ระวังความห่างไกลนะคะ เรื่องของการเดินทางนี่แหละนะคะ ที่ทำให้คุณอาจจะไม่ได้เจอเจอกับครอบครัว หรือว่าจะเจอกับคนรักเท่าไหร่นักนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ระวังเรื่องของเพื่อนนะคะ เรื่องของเพื่อน ความเสียหายจากเพื่อน ระวังเรื่องของอ่าความคิดมากคิดเยอะของเรา คิดไปเอง คิดไปก่อนนะคะ เรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ อาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้น หรือว่าแผนการบางอย่างที่เราวางไว้อาจจะไม่เป็นอย่างใจเราคิด อันนี้ก็ต้องมีแผนสำรอง หนึ่ง สอง สาม นะสำหรับคนกรกฎนะคะ ก็จะประมาณนี้ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ เดือนนี้เป็นเดือนอุปสรรคของคุณ เพราะดาวเข้าสู่ภพอริหลายดวงนะคะ ต้องรอให้ดาวย้ายออกจากภพอริแล้วเรียกว่าสถานการณ์ต่างๆจะเริ่มค่อยๆดีขึ้น และจะไปดีมากขึ้น หลังดาวพฤหัสย้าย แปด เมษายนนะคะสำหรับคนลัคนากรกฎนะคะ ก็ต้องรอกันต่อไปนะคะ ช่วงที่ฟ้าเปิดนู่นเมษาเลยนะคะ แปด เมษายนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่หมอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ดูเป็นแนวทางดูไกด์ไลน์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะนะคะ คลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ